ครับสวัสดีครับผมพนาสันลงสวนนะครับวันนี้มาสวนของพ่อกำนันเปาะ นะครับ พนาสันลงสวนจากเพจ ดูเรียนเอ็กเปิดและก็กลุ่มอีลิกกรุ๊ปนะครับ6395วันนี้เราจะมาคุยกับคุณพ่อเรื่องทุเรียนเนี่ยที่แกบอกว่า ต้นมันจะตายแล้วเนี่ยนะครับแล้วทีนี้แกเป็นยังไงแกถึงต้องเปลี่ยนใจเอามันไว้อยู่เนี่ย เกิดจากอะไรเดี๋ยวจะมาคุยกับคุณพ่อนะครับว่าคุณพ่อแกใช้อะไรผสมกับอะไรทำไมต้นถึงได้อยู่ยันปัจจุบันนี้คุณพ่อครับคุณพ่อเป็นยังไงบ้างครับจากการใช้ผลิตภัณฑ์ใช้ตัวไหนที่ดูแล
ครับ เอาโฟทีตัวนี้
ครับ
ครับ
กับ 4T กับตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ กับตัวนี้คู่กันครับ
ครับรักษาฐานรากก่อน
ครับทำรากก่อน
ก่อนหน้านั้นเนี่ยต้นนี้เนี่ยทำไมคุณพ่อถึงคิดจะตัดมันออกนะครับ
มันจะตายแล้ว
ที่มันจะตายนี่คือมันเป็นยังไงอาการเป็นไงฮะ
ครับ อาการมันใบเหลืองมัน ใบมันร่วงหมดเหลือแต่กิ่ง ครับผมก็จะตัดทิ้งแล้วเอาเลื่อยเครื่องมาจ่อไปแล้ว
คือเราก็รักษามันเต็มที่แล้ว
ครับ
ครับทุกอย่างที่คิดว่าดีก็หามาให้มันกินหมดแล้ว
ครับ
นะครับแต่มันก็ ไม่ค่อ
ไม่ค่อยดี
<laughs> ยดี
ครับ
ก็ทำใจอย่างเดียวนะครับนะ
ครับ
แล้วทีนี้หลังจากมาใช้ผลิตภัณฑ์นี้เป็นยังไงฮะ
ดีขึ้นครับ
แตกต่าง
ครับแตกต่างกันดี
แตกต่างยังไงบ้างครับที่บอกว่าแตกต่างเนี่ย
แตกต่างมันแตกยอด ลูกกระจับ ครับ
ปีนี้รู้สึกว่าพ่อจะเอาลูกไว้ด้วยนะ
ครับเอาไว้ด้วย
ครับผมอันนี้ก็คือจากต้นทุเรียนนะฮะที่ใกล้ตายแล้วนะครับคุณพ่อได้มาใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่นี่นะครับทำให้ต้นฟื้นและไม่ตาย ทำทุเรียนไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากนะครับขอให้เรามีความตั้งใจอย่างเดียวจากกลุ่มอิลิกรุ๊ปนะครับผม